ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ช่อง สไตล์มะนาวนะครับวันนี้เราพาไป ขึ้นไปดูบอนยักษ์นะครับ บอนกระดาษเขี้ยวยักษ์นะครับ เนี่ยอยู่บนเขานู้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยนะครับ ดูช่องข้างทางนะครับ ต้นบอนเม็ดเลย เปรียบเทียบกับจูม่งนะครับจูม่งเล็กไปเลยนะครับเปรียบเทียบกับต้นบอนถึง <laughs> มันใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวป่าขึ้นไปดูกระบนนู้นหลานนะครับมันยังมีเลย กระบนนี้จะเป็นตึกรางนะครับ บรรยากาศน่าวังเวงเหลือเกิน
ยังเลยเยอะอีก
โอ้เดี๋ยวไปดีกว่า
นู่นน่ะ ไป
ดู
เดินไปข้างบนนู่น
โรงแรมร้างนะครับ บรรยากาศ น่ากลัวเหลือเกิน
เนี่ยขึ้นไปเนี่ยประมาณนี้
นี่ครับเป็นโรงแรมร้างมันเลยแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูวิวนะครับ นี่เป็นโรงแรมร้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูวิว วิวสวยมากเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ
ทางบนสุดยอด
พอแล้ว
พี่ดูโอ้โห
อืม
ตัว
นี่ถ้าไม่มีต้นนี้บังสวยนะ
โอ้โห ดู สุดยอดเลย
เห็นวิวเลยนะครับนี่อยู่บนยอดเขาเลยเนี่ย
อืม
แต่บรรยากาศออกจะวังเวงนิดนึง <laughs> ข้างๆนี้เป็นวัดสายใหญ่นะครับ เห็นวิวไม่เลยนะครับต้นไม้นี้บังครับ ต้นไม้นี้บังวิวนะครับมองไม่ค่อยเห็น เป็นโรงแรมร้างนะครับ ถ้าว่าสร้างเสร็จนี่ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะครับ
ได้วะดูดิ โอ้โห เนี่ยมันกำลังทาสีมันเป็นอะไรเลยเหรอ
โอ้ข่าวบินเต็มบัดเลยนะครับ
มันไม่ลายด้วยมันไม่ลาวด้วยเห็นไหม เห็นไหม
อืม
ไม่ลาวเลย มันทำอยู่ยังดีก็ สุดยอดเลย ฝีมืออะ
ขึ้นมาจันจันจันซ่องนะครับ
มันมีกี่ชั้นไม่รู้อ่ะ นี่มันทำไปหมดเลยเหรอ
ดีถ้ามันทำเสร็จนี่สวยมากเลย
อือ ที่ดูนะเนี่ยไม้เท่เนาะ
อืม
มันทำอยู่ไหมอ่ะ
ไม้บาเก้ไง
โอ้โห เนี่ยคนเกะออกอยู่พี่ดูดิ ไม่ก็ คนเกะออกอยู่
อืม
นี่พี่ดู
นี่ไม้บาเก้แท้เลยนะ
โอ้โห ยังไม่สักหมดเลย
จะมีคนงัดออกเอาไป
ทำสุดยอด
ดูวิวนะครับ
ดูนะ
สวยมากเลยนะครับ
ว้าว ยังมีอีกชั้นหนึ่งไม่
บนนี้สวยมากเลยนะครับ เห็นดอกกอกระตาเลย
พี่นี่อะไรอะพี่ สวยว่ะเหมือนบอนไซเลยอ่ะ
ต้นไหนไม่รู้
โอ้โหสวยว่ะ
ถอนไปนะ อ๋อมันอุดรูน้ำพอดี
โอ้โห สวยว่ะ
อืม
ใครสนใจวะ
ไว้ปลูกเองนะไม่ต้องขาย <laughs> ดูวิวนะครับวิวสวยมากเลย
โอ้โห สวยวะตอนนี้
เป็นวิวรอบเลยนะครับ
อยู่นนค่ะใหญ่
อืม
อันนี้เห็นเลยอ่ะ
ดูวันปลาใหญ่นะครับบนเนาะบนยอดเข้าเนาะ
น่าจะมันทำสูงเกินนี่แหละพี่นะมันปิดไว้
ไม่มันอืมเขาเห็นเลยที
พี่ดู สูงมากอยู่
สูงมากเลยนะครับ อยู่บนยอดเข้าเลยเนี่ย
ยังมีอีกเยอะข้างบนนู่น
อืมแต่
บันลังๆแบบนี้
แต่เราพอแล้วนะครับเราไม่ขึ้นมาแล้ว อยู่น่ากลัวเกิน นะครับวันนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะครับ พามาขึ้นโรงแรมร้างนะครับมาดูไอ้บอนกระดาษเขี้ยวยักษ์นะครับ แล้วก็พามาชมวิวสวยๆนะครับของหาดกะตานะครับ กับเพิ่มกาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้น้องมะนาวด้วยนะครับ กับเพิ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ